ครัวร่วมสมัย วันนี้ขอนำเสนอ ต้มแซ่บต้มเปื่อย เมื่อคุณปู่บอกว่าอยากกินต้มเปื่อย เราก็เลยเอาหม้ออบแรงดันมาจัดการต้มเปื่อยให้คุณปู่ทานเนื้อนุ่มๆทันที คนแก่ต้องกินเนื้อนุ่มๆเหนียวๆครับ มันเนื้อนุ่มๆไม่เหนียวนะจ๊ะ พากย์ผิดพากย์ถูกแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีวันนี้มีก้อยขมนะครับ ลาบเนื้อจากคุณปู่แซ่บๆเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือทันสมัยมากขึ้นนะครับ ต้มเปื่อยโดยลงหม้อ ทำต้มเปื่อยโดยใช้หม้อต้มแรงดัน ไม่กี่นาทีเท่านั้นเนื้อก็จะเปื่อยยุ่ยทานอร่อย เมนูนี้รังสรรค์โดยคุณพ่อ ร่วมสมัยโดยคุณลูก จัดไปเลยครับ ถ้าใครสนใจกดแชร์กดไลค์ไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำเมนูต่างๆให้ดูอีกทีนึง ครัวร่วมสมัยเก่ากับสมัยใหม่ต้องลงตัวกันแน่นอน กับเมนูลาบก้อยขมแซ่บๆต้มเปื่อยจ้า